อัลโหลอัลโหลโอเค สวัสดีครับ พบกับผม เอ็ม ในช่อง MHUb กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ยี่สิบสอง แล้วสำหรับเกม Bomb Crypto นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เหมือนเดิมในหน้าจอ Bomb สาม หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เอาเป็นไงกันบ้างฮะ วันได้พักคอมกันตั้งแต่ สิบโมงถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งเนาะเมื่อวานเนาะจนถึง หกโมงเย็นนะครับ เป็นไงกันบ้าง ส่วนตัวก็ดีแหละได้พักคอมบ้างนะครับ ให้คอมได้นอนได้พักผ่อนบ้างเนาะ โอเค ก็หลังอัปเดตนะครับ ก็มันจะมีเป็นจุดทศนิยมเพิ่มมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเป็นจุดๆๆเนี่ยมันเห็นเหรียญไหม ศูนย์จุดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด เห็นปะอืม ก็มี แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ผมผมว่ามันมันก็ข้อดีอย่างนึงนะครับ เหมือนเวลาพวก อ่า หลายๆคนที่เขาติด อาร์ โอ ไอ สูงๆแล้วอย่างเงี้ยเขาจะได้ดูดูง่ายว่าเขาได้อ่าได้กี่เหรียญได้จุดศูนย์จุดเท่าไหร่ต่อต่อหนึ่งกล่องอะไรประมาณเนี้ยเนาะโอเค วันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิป อ่าเลื่อยเปื่อยแล้วกันนะครับ อัปเดตสถานการณ์ว่าเป็นไงบ้างนะครับ โอเค จอที่หนึ่งตอนนี้ก็ ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า เอ้ย ยี่สิบเก้าจุดห้าแปดเจ็ด เออ ยี่สิบเก้าจุดห้าแปดเจ็ด เหรียญแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสิบเอ็ด สิบเอ็ด เหรียญก็สามารถเคลมได้หนึ่งรอบเนาะ เคลมได้ขั้นต่ำนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้ามไปดูจอสามก่อนนะครับ จอสองเอาไว้ดูปิดท้าย โอ้โหของกุญแจ ดูเนี่ย มันตีแตกวะเนี่ย แต่ตอนนี้ได้มา ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ดเก้า แล้วนะครับ อ่ะ จอที่หนึ่งก็แซงจอที่สามแล้วเนาะ จอ สิบห้า ซี เอ็ม นะครับ แซงไปประมาณหนึ่งเหรียญ เกือบเกือบหนึ่งเหรียญ อืม ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูจอแห่งความหวังกันเรากันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็สลีปกันหมดทุกตัวนะครับ ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เนาะ ผมก็เลยกดปิดไป ดูเหรียญกันก็ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญจุดเจ็ดสามเจ็ดนะครับ โอ้ นะครับ ก็ตามคาดนะครับ ก็คือวันละ เก้า เหรียญนะครับ ที่ผมคาดไว้นะประมาณวันเก้าเหรียญ อันนี้ อันนี้จอนี้นะครับ ก็คือจอที่หนึ่งแล้วก็จอที่สองตอนเนี้ย อ่า เดินทางมาในวันที่สิบเอ็ดนะครับ เดินทางมาในวันที่สิบเอ็ด ตอนนี้ผมอัดผมอัดคลิปไป ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ที่ตอนบ่ายสองเนาะ อัดคลิปตอนบ่ายสองนะครับ แต่ตามจริงอ่ะต้องสิบเอ็ดโมงนะครับ ผม เพราะคือสิบเอ็ดโมงมันจะครบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงในการเปิดบอทนะ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาคำนวณกันนิดนึงนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เป็น เก้าสิบเก้า วันนี้เราได้ เราต้องได้ เก้าสิบเก้า เหรียญเนาะ ตอนนี้ก็ได้ตามเป้าแล้ว กำลังเดินทางไปที่วันที่สิบสองนะครับ สิบเอ็ด ข้ามไปวันที่สิบสองนะครับ ก็อีกก็ถ้าเกิดเป็น เก้าสิบสอง ก็คือเป็น หนึ่งร้อยแปด ตอนนี้เราต้องหาอีกประมาณ หกเหรียญกว่าๆนะครับ หกเหรียญเกือบ หกเหรียญกว่าๆแหละ หกเหรียญจุดกว่าๆเนาะ ก็โอเคครับ ผม ผมก็ ผมว่าโอเคนะ มันได้ มันได้วันละเก้าก็โอเคแล้วนะครับ ก็ เอ้ยโอเคแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวมี ทฤษฎี นะครับเปิดตัวละครสุ่มตัวละครตอนตีสามนะครับก็ ตอนนี้ยังหางบอยู่ครับ แต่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 มีนี่ครับแต่มีอ่าโครงการว่าจะทำอยู่นะครับ นี่ผมจะผ่านบอสไปเนี่ยเพื่อนๆว่าผมผ่านปะ <laughs> เดี๋ยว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  เดินทะลุ อ่ะลองดูครับ เชี่ย โอ้ แล้วดู แล้วดูบอสกับ ตัวละครผม เอาอะไรไปผ่านมันเนี่ย อ๋อ นี่แน่ มาดิวะโอ้โห เออมาดิวะ โอ้โหไม่ระเบิดยิงยิง เฮ้ย นี่แน่ โอ้โห โอ้ เดินช้าเดี๋ยวเราต้องหาเหลี่ยมกันครับแป๊บนึง หยุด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 เฮ้ย <laughs> คือเอาอะไรไปชนะบอสวะเนี่ย <laughs> ไม่ลงมาเล่นแมงแล้วไม่เล่นแล้ว <laughs> เหี้ยหัวร้อนเปล่าๆโอ้ โอ้เสียเศร้านะครับ จอนี้ก็ยังผมก็ยังไม่ผ่านนะจอนี้ดูดิบอสนี่ผมไม่ผ่านสักทีเนี่ยโอ้ เหนื่อยใจ <laughs> ก็โอเคคลิปนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้เฉยๆนะครับว่าแต่ละเหรียญไปถึงไหนแล้วนะไอ้แต่หน้าจอไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็จอนี้อาจจะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเราจะเก็บไปได้ถึงขนาดไหนนะครับผมจะทิ้งเหรียญไว้อย่างนี้แหละเรื่อยๆแล้วจะไม่กดเคลมออกมาแล้วมาเปิดตัวเพิ่มละพอละ ถือว่าเราไม่มีดวงนะครับถ้าเกิดว่าจะเปิดเพิ่มเดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีนะครับโอเค เดี๋ยวถ้าเกิด อ่ามีคน ถามมานะครับ inbox ถามมาตามหลังไมค์อยู่นะครับบางคนก็ส่งเมลมาหาว่ารับเปิดนี่ไหมเปิดดูแลไหมนะครับเปิดหมายถึงว่าให้ผม ก็คือเอาไอดีมาเปิดมาให้ผมเปิดให้หมายถึงว่า เปิด ดูแลให้อะไรเงี้ย ก็ ไม่รู้อะครับผมก็ผมก็ยังผมก็คือเข้าใจเขาเพื่อนเข้าใจใครว่าเราก็เขาเรียกว่าไงนะเราถ้าเกิดพูดในนามเนาะ คือแบบมันเราไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นใช่ไหม เออคุณจะกล้าเสี่ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออผมอะไม่โกไอ้แม่นี่อยู่แล้วแหละไม่โกไม่อะไรอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่คุณน่ะจะกล้าเสี่ยงหรือเปล่าแต่ผมก็กลัวเหมือนกันกลัวแบบว่าพอรับมาแล้วทีเนี้ย ตัวเองกันแต่ไปถอนแล้วก็มาโทษผมว่าเป็นผมเป็นคนถอนเงี้ยเออผมก็ save ตัวเองเหมือนกันนะครับผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเออที่จะรับมาแล้วก็ เอามาเปิดให้เดี๋ยวมันมีปัญหาแล้วผมก็เออซวยอีกนะฮะเสียชื่อไปอีกนะครับ ผมก็เลยไม่ดีกว่านะครับ ขอ ขอไม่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 รับก่อนดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเปิดจริงๆนะครับคุณต้องซื่อสัตย์ด้วยผมก็ต้องซื่อสัตย์ด้วยนะครับ นะต่างคนก็ต่างซื่อสัตย์ต่อกันนะครับก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะโอเค ก็คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอามาอัปเดตนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆว่าผมหายไปเลิกเล่นหรือเปล่าเออแอดมินช่องนี้เลิกเล่นหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ย <laughs> ยังเล่นอยู่ครับยังเล่นอยู่นะโอเคครับก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพื่อนๆมีอะไรก็จะสอบถามเรื่องบอทก็ อ่ะถามมาใต้คลิปแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกู sad แต่กูไม่ได้ sad แต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปแสดงแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแทสเต็มไม่ให้เคสแรก